What I eat in a day one Diet ตามกรุ๊ปเลือด สามสิบ วันกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ขอเริ่มต้นปีกับการทดลองลดน้ำหนักตามกรุ๊ปเลือดแบบจริงจังเลย ตัวเราอ่ะเป็นคนกรุ๊ป O ต้องเน้นการทานโปรตีนเป็นหลัก แล้วก็ต้องหลีกเลี่ยงพวกแป้งอย่างแป้งสาลี ซึ่งไม่ถูกกับคนกรุ๊ป O เลยจริงๆนะ แต่ว่าที่ผ่านมาเราชอบกินแป้งมากทานพวกจำพวกแป้งขนมปังเนี่ย คือแบบตอนนี้ต้องอดแบบจริงจังแล้วอะต้องพยายามเลือกทานมากขึ้น เน้นการทานแบบโปรตีน อาหารทะเล เนื้อแดง แต่จริงๆก็แอบยากอยู่นะ เราอาจจะต้องทานแค่ไก่ไม่ก็อาหารทะเลอย่างเงี้ย เพราะว่าเราไม่ค่อยได้กินเนื้อ ยอมรับว่าลดน้ำหนักมาหลายแบบมาก แต่ก็ยังไม่มีเคยลองแบบตามกรุ๊ปเลือดเลย อยากรู้ว่ามันจะได้ผลจริงหรือเปล่าอ่ะ อยากให้ทุกคนน่ะเป็นกำลังใจให้ด้วย ใครเคยลดแบบนี้แล้วได้ผลยังไงอ่ะมาบอกต่อกันได้เลยนะ เราอ่ะมือใหม่มากจริงๆ ก็ขอจบกับมื้ออาหารในเซเว่นง่ายๆ ซึ่ง day one อ่ะเราไม่ได้อยากคิดอะไรมากเลยว่าต้องทำอะไร เพราะว่าไม่รู้เลยว่าต้องทานอะไรบ้าง อยากได้คำแนะนำมาจากทุกคนจริงๆอ่ะ เดี๋ยวกินเวย์เป็นมื้อสุดท้ายก็คือน่าจะจบของวันนี้แหละ มาติดตามผลกันว่าจะได้ผลจริงไหม